ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ครับเมื่อวานก็ไม่ได้หยุดครับก็ไปทำโอเมื่อวานนี้ครับผมดีปะ เหมือนเดิมครับกับ ธรรมชาติ ครับ วันนี้ผมตื่นมาแต่เช้าครับนี่เวลาก็7 โมง 6:30แล้วครับผมฝั่งนี้ก็ปลูกกระเทียมปลูกหอมครับ เหมือนเดิมครับผม บ่อน้ำ แห้งหมด กับบรรยากาศดีมากครับผมวันนี้ลมแรงครับเมื่อวานก็ลมไม่ค่อยมีครับ อากาศสดชื่นมากเลย ก็นี่ก็เป็นเดือนสุดท้ายครับผมก็ สิ้นเดือนก็เป็นวันปีใหม่ครับ ต้อนรับ ปีเก่า สิ้นเดือนก็ปีใหม่แล้วครับผมแล้วก็หลายคนก็ จะได้กลับบ้าน กลับหาลูกหาเมียครับก็เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผมเดินทางไปถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ ก็ปีใหม่ปีนี้ครับขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อเงินทองไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม วันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพอเลาะ Channel ครับผม วันนี้เราก็มารับชมบรรยากาศ นี่ครับ บรรยากาศ แถวบ้านแถวอะไรครับนะครับ โอ้ยน้ำแห้งเหมือนเดิม เตรียมมาตั้ง2 ปี 3 ปีแล้วเนี่ย เหมือนเดิมครับบ่อโลกหมดแล้วครับท่านผู้ชม ไม่มีการพัฒนาเลยเหมือนเดิม รู้แต่ใช้แต่รู้ไม่รู้พัฒนา ครับมันก็กับบรรยากาศหน้าหนาวครับลมแรงตั้งแต่เช้าเลยเมื่อวานก็ไม่ค่อยมีลมแต่วันนี้มีลม ครับไปวันนี้เราไม่มีอะไรมากครับ พาน้องๆเดินเล่นเดินหัวครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ ไวเหลือเกิน ตื่นแต่เช้าตื่นมาประมาณ 6:12เข้าแปรงฟันออกมาก็โอ้โห 6:30แล้วครับแป๊บเดียวเวลาไวจริงๆนะครับผม ไวเหลือเกิน สิ้นเดือนนี่ก็ปีใหม่แล้วครับผม ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อเงินทองไหลมาเทมาครับก็เดินทางโดยสวัสดิภาพ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับไม่มีอะไรมากครับผม กับบรรยากาศธรรมชาติครับ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชม ก็ ที่ผมอยู่นี่ก็เป็นหมู่บ้านซับน้ำเย็นครับผม ตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ ก็ห่างปากช่องไปประมาณ30 กิโลครับ อากาศดีอากาศดี พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ก็งาน จัดกินเลี้ยงก็วันที่21อีก2 อาทิตย์ ก็จัดก่อนปีใหม่ครับ ทางนี้ก็ไปปากช่องครับ ฝั่งนี้ก็ไปออกกลางดงมิตรภาพ หมวกเหล็ก พาท่านผู้ชมเดินรับชมบรรยากาศครับช่วงเช้าครับ ไปเหมือนเดิมเนี่ยพาไปดูป่ากระเทียมเหมือนเดิม กระเทียมปลูกได้ประมาณ15 วันครับ ก็งอกงาม สวยเขียว ดินดีครับ ปลอดสารพิษ กอไผ่ลมแรงมากเลยท่านผู้ชม นี่เหมือนเดิมครับ ปลูกกระเทียมเดินดู แปลงผัก เดี๋ยวมาปิดคลิปเนี่ยแปลงผักเนี่ยนะครับ ก็ ออกไปทำงานนะครับ ซื้อกับข้าวซื้ออะไร โอ้ยอย่างลำบากนี่เหลือเกิน เนี่ยปลูกมัน15 วันครับ ฝั่งหอมฝั่งนี้กระเทียม ก็ ผมก็ลงคลิป ไปตั้งหลายคลิปแล้วครับ วิธีหาอยู่หากินอย่างพอเพียงครับปลูกเองกินเอง ขายเอง ครับโอเคครับผมถ่ายคลิปครับ ถ่ายคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมคลิปนี้ครับผม ขออวยพร ปีใหม่ครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอเงินทองไหลมาเทมาขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม เพื่อในการทำคลิปครั้งต่อไปครับผม สวัสดีครับ